จำกันได้ใช่ไหมกับช่วงเวลาที่เกมออกมาสมบูรณ์ หรือ patch น้อย ไร้บั๊กกวนใจ ณ ตอนนี้หลายคนพอจะรู้แล้วว่าปัญหามาจากเรื่องของการบริหารเวลาที่ย่ำแย่ ละเลยพนักงานในค่าย แล้วก็การยัดฟีเจอร์เข้าไปเป็นจำนวนมาก และยังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่เรามองว่าเป็นปัญหาด้วย สิ่งที่ว่าก็ดันเกี่ยวเนื่องกับที่เราได้พูดถึงไปอีก เรียกได้ว่าอาจจะเป็น domino effect ในวงการเกมกันเลย เราอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับ Engine เกม และขอเจาะจงหน่อยว่าต้องเป็น RenderWare สวัสดีเราชื่อพลอตตี้ และคลิปนี้จะพาให้ทุกคนรู้สึกแก่หน่อย Engine ที่เราพูดถึงเรียกได้ว่าเป็น Engine ชั้นนำในยุค Play สองกำลังรุ่งเรือง ถึงงั้นเราก็ไม่ได้เห็นเกมถูกสร้างด้วยชุดโค้ดนี้ติดอยู่แค่กรอบของเครื่องเกมเครื่องเดียว มันแทบจะบอกได้เลยว่า RenderWare ได้โลดแล่นไปเกือบทุกคอนโซลในยุคของมัน รวมถึง gen ก่อนหน้านี้ ภายใต้ข้อแม้นิดหน่อย ฟังดูเป็น Engine ที่ประสบความสำเร็จแบบล้นหลามกันเลยใช่ไหมทว่าช่วงเวลาใต้แสงไฟของมันกลับสั้นนิดเดียว เมื่อเทียบกับซอฟต์แวร์ของค่ายอื่นๆ ด้วยเหตุผลจำนวนมาก แต่เราสามารถรวมออกมาได้เป็นคนร้ายเพียงหนึ่งเดียว ยังไงก็ตามนะ เราอยากให้เริ่มต้นที่จุดกำเนิดของมันก่อน เพราะความน่าสนใจก็มีตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว RenderWare สามารถเรียกได้ว่าเป็น Engine รุ่นคุณลุง ด้วยความที่เวอร์ชันแรกถูกผลิตออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม โดยที่เป้าหมายคือการสร้างสภาพแวดล้อมสามมิติที่ณเวลานั้นเป็นอะไรที่ล้ำยุคมาก ทำให้คนที่จะมาเปิดโปรเจกต์แบบนี้ได้ก็ต้องเป็นบริษัทขนาดยักษ์ บริษัทที่ว่านั่นก็คือ Canon เจ้าพ่อกล้องและปรินเตอร์ที่เรารู้จักกันดี ถ้าเกิดตอนนี้มีใครกำลังคิดว่า นี่เป็น engine เชื้อสายญี่ปุ่นสินะ เราขอแสดงความเสียใจด้วย เพราะว่าต้นทางของโปรเจกต์เขาอยู่ที่สาขายุโรป โดยที่ Canon สร้างบริษัทลูกขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ พวกเขาตั้งชื่อให้กับทีมสามมิตินี้ว่า Criterion Studio เป็นไปได้สูงว่าบริษัทนี้จะเป็นสัญชาติอังกฤษ เราพบข้อมูลเกี่ยวกับที่ตั้งออฟฟิศเก่าสุดก็เป็นออฟฟิศที่สองไปแล้ว ถ้าจะให้ได้มากสุดคือ RenderWare เป็นลูกครึ่ง สำหรับคนที่คุ้นชื่อบริษัทนี้ เขาก็คือผู้สร้างเกมรถชนถนนเดือด Burnout ที่เรารักนี่เอง และต้องบอกว่าเกมนี้แหละเป็นเกมที่แจ้งเกิด Criterion ในวงการเกม หลังจากที่พวกเขาได้ล้มลุกคลุกคลานมาถึง ห้า ปี แล้ว สาม ปีที่หายไปล่ะ เราจะเรียกว่าเป็นช่วงเวลาเก็บตัวดีไหมนะ อย่างที่บอกว่าทีมลูกของ Canon เริ่มต้นจากการพัฒนาระบบภาพสามมิติ ช่วงแรกพวกเขาก็เลยพัฒนาและขายโปรแกรมเฉยๆ จนคนในทีมเกิดความสนใจในตลาดเกม และเริ่มทำ demo ขนาดเล็กออกมาลองผิดลองถูก เมื่อพวกเขามั่นใจว่าทำเกมมันสนุกกว่า ก็เป็นปีที่พวกเขาแยกมาเปิดออฟฟิศนั่นแหละ แต่ในระหว่างนั้นก็ยังให้ Canon back เงินทุนอยู่ ปี สองพัน RenderWare ก็เข้าสู่เวอร์ชันที่ สาม และการออกแบบโค้ดก็ถูกเปลี่ยนให้เหมาะกับการสร้างเกม ช่วงก่อนหน้า Criterion ได้พัฒนาเกมออกมาไม่กี่เกม และพวกมันก็ไม่ได้น่าจดจำขนาดนั้น ทว่ามันก็พอดึงดูดนักพัฒนาหลายทีมให้เข้ามาสนใจ ปัจจัยหนึ่งที่เป็นไปได้คงเป็นเรื่องของความถูกสำหรับค่าลิขสิทธิ์ที่มากับความพร้อมในการเขียนเกม ทำให้ปีต่อมามี line-up เกม หรือซีรีส์ระดับตำนานที่หันมาใช้ Engine RenderWare อยู่ไม่น้อย อย่าง จี ที เอ Tony Hawk's Winning Eleven และแน่นอน Burnout เป็นตัวชูโรงให้กับ Engine ความสำเร็จของชุดโค้ดนี้ทำให้ทีมงานอีกมากหันมาพึ่ง RenderWare อยากให้เข้าใจว่าตอนนั้นก็เป็นเจเนอเรชันที่ หก ของเครื่องคอนโซล Engine สามมิติเพิ่งถูกบุกเบิกไปเมื่อ gen ก่อน การที่จะสร้างเกมให้ทันยุคเนี่ย ถ้าไม่ได้มีทรัพยากรที่พร้อมอยู่แล้ว ก็ต้องลงทุนเขียนเองตั้งแต่ต้น ซึ่งงบต้องหนาแบบบริษัทขนาดยักษ์ยังต้องหยุดคิด RenderWare เลยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ในยุคนั้น เกมกว่า ห้าร้อย รายการถูกผลิตภายใต้ Engine ของ Criterion และได้สร้างความประทับใจในวัยเด็กให้กับหลายคน แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มี Engine อื่นๆ เป็นคู่แข่งเลย ปัญหาคือไม่มีใครมาลงข้อมูลให้ซะมากกว่า อย่างเกมของ Capcom ก็น่าจะเป็น เอ็ม ที Framework ถึงแม้จะออกมาประกาศเป็นทางการตอนปี สองพันหก ก็ตาม หรือเกม Dynasty Warriors ก็ถูกบันทึกไว้ว่าเป็น Proprietary ที่แปลว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทเอง ไม่ก็ปกปิดแหล่งที่มา พูดง่ายๆก็คือไม่ค่อยมีใครอยากขายความลับทางการค้า หรืออาจจะไม่ใช่ นักพัฒนาเกมในเจเนอเรชันที่ หก ของคอนโซล ต้องมาพบกับความซับซ้อนทางด้านฮาร์ดแวร์ เมื่อพวกเขาต้องการจะขายเกมแบบมัลติแพลตฟอร์ม สเปคที่ออกมาของ PlayStation ทู ถือว่าน้อยกว่าของคู่แข่งอย่าง GameCube และ Xbox อยู่มาก ทว่าชิป Emotion Engine กลับมีประสิทธิภาพมากกว่าซะงั้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าถึงประสิทธิภาพที่แท้จริงของ Play ทู ทำให้เราพอจะวนกลับไปได้ว่าทำไม ทีมพัฒนาจึงไม่ค่อยอยากเผยความลับ Engine พวกเขา โดยเฉพาะเกมที่ลงเครื่อง Sony นักพัฒนาเลยต้องมองหา Engine ที่รองรับหลายแพลตฟอร์ม และ RenderWare ก็มีความสามารถตรงนี้อยู่ เรียกได้ว่าช่วงเวลานั้นคือจุดพีคของ Engine มีนักพัฒนามาต่อคิวซื้อกรรมสิทธิ์ ท่าทางของ RenderWare ก็ควรจะอยู่ต่อมาได้จนถึงปัจจุบัน แต่มันไม่เป็นอย่างนั้น เพราะอะไรถึงทำให้ชุดโค้ดของ Criterion ต้องอายุสั้นลง อี เอ เกิดเหตุการณ์ อี เอ Takeover ยอดขายของ Burnout เป็นชนวนหลักให้ อี เอ ตัดสินใจเข้ามาทำสัญญากับ Criterion แต่เราว่ามันมีอีกเหตุผล นั่นก็คือการมี Engine กลางเป็นของตัวเอง ตอนที่พวกเขาตกลงทำสัญญาคือปี สองพันสี่ อี เอ ได้ขยายตัวไปอยู่ในหลายมุมของวงการเกม ทั้งกีฬา เกม Adaptation จำลองชีวิต คือเป็นผู้จัดจำหน่ายที่น่าจะครบเครื่องที่สุดแล้ว ความหลากหลายที่ว่าเป็นสัญญาณให้ อี เอ เริ่มวางมาตรฐานเกมตัวเองเพื่อรับประกันคุณภาพ แถมคู่แข่งอีกจำนวนหนึ่งก็ประกาศ Engine ของตัวเองออกมากันแล้ว อย่าง Source ของ Valve Unreal ของ Epic หรือ Infinity Ward Engine ที่ Call of Duty ใช้มาเกือบตลอด จะไม่ให้ อี เอ หวั่นไหวกับความคิดนี้ก็คงไม่ได้ และเราก็ได้เห็นพวกเขายังคงพยายามอยู่จนถึงทุกวันนี้ แล้วยิ่งการทำเกมด้วย Engine เดียวมาก ก็ยิ่งทำให้ประสบการณ์แน่น การแก้บั๊กและปัญหาต่างๆก็เป็นเรื่องง่าย และถ้า อี เอ ผลักให้เกมจาก RenderWare โด่งดังได้ พวกเขาก็จะมีรายได้จากยอดขายกรรมสิทธิ์เข้ามาอีก ทว่าโลกแห่งความจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นนะสิ ณ ตอนนั้น อี เอ คงจะลืมตัวแหละว่าตัวเองได้กลายเป็นรายใหญ่ไปแล้ว ทำให้เจ้าใหญ่รายอื่นๆอย่าง U U
Ubisoft.
Ubisoft.
Ubisoft. Whatever.
Ubisoft Konami หรือ Rockstar ที่ใช้ RenderWare ต่างพากันไม่ไว้ใจ และถอนตัวออกจากกรรมสิทธิ์ เรียกได้ว่าช้ำพอตัว เพราะ อี เอ ถึงกับเก็บร้าน Engine ไปเลย ส่วนใครที่ยังถือสัญญา พวกเขาก็ไม่ได้ทิ้ง และยังให้การสนับสนุนอยู่ เป็นอย่างเดียวที่หลงเหลือจากภาพฝันที่เพิ่งจะลบออกไป หลังจากนั้น อี เอ พยายามใช้ RenderWare ต่อไปอีกสักพัก แต่ก็ความ อี เอ อะนะ เราไม่รู้ว่าเกิดการบริหารอะไรที่ผิดพลาดอีก Criterion ไม่สามารถพัฒนาให้ Engine ของตัวเอง มีความสามารถที่จะแข่งกับเจ้าอื่นๆได้ RenderWare เลยถูกถอดออกจากเกมในสังกัด และ อี เอ ก็ออกตามหา Engine ใหม่ ตอนนี้เกมที่เหลือรอดมาได้ ก็เป็นเกมจากบริษัทของไต้หวันกันหมดแล้ว ยกเว้น Active Worlds เกม Metaverse ที่มาก่อนการ ถูกพัฒนามาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ตอนนี้จะเรียกว่าร้างก็คงไม่ผิด ขอบคุณมากนะฮะที่ฟังสาระของ Engine ในวัยเด็กของเรา เชื่อว่าทุกคนได้จับเกมที่สร้างขึ้นจาก RenderWare กันมาบ้าง มาอวดประสบการณ์ของตัวเองกันได้เลยนะ อยากอ่านของแต่ละคนอยู่ หรือใครที่ยังสนใจในสาระน่ารู้ ที่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ของพวกเรา ก็กดติดตามไว้ได้เลย แล้วเจอกันครั้งหน้า